สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับช่องสาวนา Channel นะคะ ทุกคนวันนี้หมวยพามาทำผัดหอยลายนะคะ วันนี้ผัดหอยลายเป็นหอยลายแกะนะคะ นี่ค่ะ อันนี้หมวยได้เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นน้ำพริกเผาค่ะ แล้วก็โหระพานะคะ อันนี้เป็นหอยลายแกะนะคะ หมวยล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาผัดกันเลยค่ะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำพริกเผานะคะ ใส่ลงไปเลยอ่ะผัดไปเลยค่ะ ระวังน้ำมัน น้ำมันน้ำพริกเผากระเด็นใส่ด้วยนะคะทุกคน ได้แล้วเดี๋ยวหมวยใส่หอยลงไปเลยค่ะ เทลงไปเลย อ่าผัดลงไปเลยค่ะ อ่า ใส่ยัง เดี๋ยวยังยังยัง เดี๋ยวรอปรุงก่อน เดี๋ยวนี้สะดวกมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวนี้หอยเนี่ยเราไม่ต้องมาใช้แบบเป็น เป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นตัวแล้วนะ เดี๋ยวนี้ เออเป็นฝา เดี๋ยวนี้เราใช้แบบเป็นเนื้อเลย เวลาเรากินเราก็ตักกินได้เลย อ่า ไหนคะ เราไม่ต้องผัดนานค่ะ เพราะว่าหอยเขาสุกอยู่แล้ว อืม ก็ตามพิธีเป็นพิธี เดี๋ยวเราจะมาปรุงกันค่ะ ก็จะใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ อืม แล้วก็น้ำปลาค่ะ นิดหน่อย อ่ะ พอเผื่อเค็ม แล้วก็ซอสหอยนางรม อันนี้สูตรไม่มีนะคะ สูตรกะเหมือนเดิมค่ะ อ่ะอ่ะพอ เดี๋ยวมันจะเค็ม มีคนสะกิดข้างๆด้วยนะ บอกว่าพอแล้วพอแล้ว อ่ะน้ำตาลทรายมาด้วย แล้วก็เราก็จะใส่หมวยจะใส่รสดีไปนิดนึงนะคะ อืม พอละ แล้วก็น้ำตาลทราย พอ โอ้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 คนแบบลุยๆ ทำกันแบบลุยๆ <laughs> ระวังหม้อหล่น เห็นไหมคะ น่ากินแล้วเห็นไหมคะทุกคน
อ่าค่ะทุกคนวันนี้เจอกับแม่นะคะวันนี้
แล้ว แล้วเราก็มาใส่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแม่ชิมก่อน เห็นนะคะ เดี๋ยวชิมก่อนนะ อืม ใส่ซีอิ๊วขาวไปอีกนิดนึงค่ะ เติมเข้าไปค่ะ เมื่อกี้เรากลัวเค็มไง อืม แต่หอยของเขามันไม่เค็มเพราะเราล้างสะอาดแล้ว อ่ะ อืม เสร็จแล้ว ใส่ผักลงไปเลยค่ะ อ่ะ ชิมก่อน มีคนชิมอยู่ข้างๆด้วยนะคะ เอายังไม่พอค่ะ ชิมอีกรอบ โอเคค่ะ พอแล้วค่ะ อร่อยแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลย โอ้ <laughs> ยูไม่น่าเกลียดมาก ทุกคนน่ากินมากเลยนะเธอ ดูสิ ดูสิ กับข้าวฉัน นี่ กับข้าวฉันโอเคมากเลยนะวันนี้ <laughs> โอเคอีกแล้ว นี่ เป็นยังไง เป็นยังไงเธอ อ่ะ ฉันให้เธอดูใกล้ๆ เห็นไหม น่ากินมาก ขอบอก เห็นไหมเนี่ย โอเค คลิปนี้ เราทำอะไรนะ ผัดหอยลายค่ะ อันนี้เราทำคลิปผัดหอยลายนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ